ครับ
ชื่อมนต์ประลบศิษย์เพชรฉลูกัณฑ์ครับ
อ่าไฟที่เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาสามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายเด่นรัฐครับ
อยู่ที่เดชรัตน์เลยเพิ่งมาอยู่หรือว่าไง
เพิ่งมาอยู่ครับ
เพิ่งมาอยู่นะทุกทีเราซ้อมอยู่ที่ไหนแต่ก่อน
เอ่อผมหยุดไปนานครับเพิ่งกลับมา
อ๋อเพิ่งกลับมาแล้วเราไปซ้อมอยู่ไหนที่แรกที่แรก
ตอนแรกอยู่โรงเรียนกีฬาครับ
ที่
กรุงเทพครับ
อ๋อเรียนกีฬากรุงเทพนี่เองที่ไทยญี่ปุ่นนะนะ
ครับ
อ๋อแล้วหยุดไปกี่ปี
ห้าหกปีครับ
ห้าปีได้นี่เพิ่งกลับมาครั้งแรกเลยปะไฟแรกเลย
ครับ
ไม่มีผลอะไรเนาะ
ครับ
แล้วก็เลยมาซ้อมที่ค่ายเดชรัตน์
ครับ
แล้วซ้อมอยู่ว่าใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเรามั่งตอนนี้
ก็ ก็มี รุ่นน้องบนพระการบนพระราม
อ่า ก็พวกพี่น้องๆในค่ายที่เราช่วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้าครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ห้าสิบห้าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอกับธนากรเนาะ ไม่เคยต่อยกันมั้ง
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยแล้วได้ทันดูอย่างเขามวยแบบไหนสไตล์ไหนศึกษายัง
ดูครับมวยมวยสายเหมือนกัน
เขา วันนี้เลยต้องมาเจอธนากร วางเกมวางแผนไงดี
ก็ชกตามสไตล์ครับ
อ่าก็ต่อยตามสไตล์ไปก่อนเพราะเราเพิ่งกลับมาไฟแรกเนาะค่อยๆไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขวุ้ยเขาเวทีเอาเนาะ
ครับผม
ล่าสุดก่อนที่ต่อยไว้แล้วหยุดไปเนาะเราต่อยไว้ที่
เอ่อผมเพิ่งต่อยไปราชดำเนินแพ้
เอาลาดเนินเหรอ
แพ้ครับ
แพ้คะแนน
ครับ
อันนั้นกี่ยก
สามครับ
สามยกอันนี้ห้ายกนะ
ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่สามยก
ร้อย ร้อยสิบร้อยสิบหก
ร้อยสิบหกวันนี้ต่อยร้อยสิบเจ็ดเนาะเมื่อเช้าสอบน้ำได้ยัง
เอ่อพอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลยร่างกายตัวนี้กี่เปอร์เซ็นต์ได้
ก็เก้าสิบได้ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดห้ายกไหม
ครับพร้อมครับ
เอาชนะกับค่ายเนาะ
ครับผม
คุมมากี่กิโล
เอ่อประมาณสองกิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ประมาณ สามสามสิบสามสิบกว่าครับ
คนจังหวัด
กาญจนบุรีครับ
เด็กการอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับเอ่อวันนี้ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเอ่อต่อยช่องเจ็ดการกลับมาครั้งแรกครับ
อ่ะวันนี้ขอโชคดีขอบคุณครับ